วันนี้ฉันร่ำรวยอย่างฉับพลัน วันนี้ฉันมีเงินเข้าบัญชีหลักแสนบาท วันนี้โชคลาภก้อนโตรอฉันอยู่ ฉันคู่ควรกับเงินมหาศาลในวันนี้ ฉันพร้อมรับความร่ำรวยในวันนี้ ฉันโชคดีมีโชคลาภอย่างแน่นอนในวันนี้ ขอบคุณความร่ำรวยในวันนี้ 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 วันนี้ฉันร่ำรวยอย่างฉับพลัน วันนี้ฉันมีเงินเข้าบัญชีหลักแสนบาท วันนี้โชคลาภก้อนโตรอฉันอยู่ ฉันคู่ควรกับเงินมหาศาลในวันนี้ ฉันพร้อมรับความร่ำรวยในวันนี้ ฉันโชคดีมีโชคลาภอย่างแน่นอนในวันนี้ ขอบคุณความร่ำรวยในวันนี้